สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ostriv สำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 12 กันแล้วเนาะ โอเคเราก็จะไปเล่นกัน ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ โดย part ที่แล้วเราก็ สร้างรถลากเพิ่มเนาะไม่รู้จะพอหรือเปล่า ก็ทำไม่พอเดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมจะพยายามสร้างรถม้า นี้นี่ สร้างตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้ามีรถม้าลากมันจะทำให้คนของได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ขอใช้ม้าอายุเยอะมาเป็น ม้าแรงงานละกัน โอเคเดี๋ยวเรารอเกือกม้า4แล้วก็อานม้า1นะครับ รู้สึกจะใช้3ตัวเนาะ จุดหนึ่งจะอยู่ได้3ตัวนะครับ อ่ะ โอเค draft house เอ้ยไม่ใช่ draft horse นะครับ <laughs> draft house นั่นมันบ้านนะ draft horse horse มานะ ม้าแรงงานเนาะ3ตัวโอเค ตอนนี้ก็ ต้องฝากช่างตัดไม้แล้วล่ะให้เขาตัดไม้เร็วๆนะครับ รู้สึกขอ บ้านจะเต็มเลย ไม้เต็มเลย ว่าแต่ว่าตอนนี้เรา สร้างกังหันได้แล้วเนี่ยใช่ไหม ลืมไปเลยนะครับอ่ะเราจะผลิตแป้งแล้ว เอาไว้ตรงนี้ได้ปะไม่ได้นะ งั้นเราไว้ใกล้ๆ ตรงนี้ ยังไม่ได้สร้างสินะ โอเคดีเลย <laughs> งั้นผมจะลบแล้วสร้างกังหันเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ดิสร้างกังหันแทน ให้มันอยู่ใกล้ๆกันเลย โอเค ก็รู้สึกเราจะขาดเครื่องนุ่งห่มนะครับเดี๋ยวผมติดต่อเมอริฟ้าไปเลยแล้วกัน โอเคเมอริฟ้ามีขายนะครับแต่ว่าจะเต็มหรือยังนั่นอีกเรื่อง เราเพิ่งสั่งซื้อมาจาก part ที่แล้วเนาะ ในฝั่งนี้ก็เริ่มมีชาวบ้านมาอยู่แล้ว อุ้ยหลังนี้ได้10 4คนทำงานนะครับ รู้สึกว่าทุกที่จะต้องการคนงานเพิ่มเนอะ ตรงนี้เต็ม โอเค ฟาร์มเต็มนะครับ แต่มันจะไม่มี labor แค่นั้นเอง มันจะเก็บช้าเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆขยายไปแล้วกันนะครับ โอเค หมู่บ้านบาแลกติดต่อเข้ามา มีอะไร ซื้อบ้างอะ ซื้อ iron มาเลยนะครับ 2,000 ขายอะไรได้บ้าง ขายน้ำผึ้งได้นะครับ ไป ขาย 2,000 ได้ 200 เยอะเหมือนกันนะ รับซื้อ น้ำมันทานตะวันด้วย โอเค 800 ขายไปครับ จะว่าไป พวก เนื้อหมูมันพอไหม โอเค รู้สึกผมจะไม่ได้เอาไปเก็บที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม ตอนนี้มันยังได้อยู่เนาะ เราถึงเมอริฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย นี่เสื้อกันหนาวได้มาแค่400เอง 420 ก็ซื้อมา แล้วก็ ขาย sunflower ไปนะครับ ขายเกลือไปด้วย โอเค ขายอะไรได้อีกไหม ไม่มีละ ปลาตากแห้ง ปลาตากแห้งขายด้วยได้นี่ ลืม โอเค เราสต็อกปลาตากแห้งไว้อยู่นะครับ ปลานี่เยอะแยะเลย ผมว่ามันเต็มไปหมดเลยแล้วเนี่ยปลา โอเค เก็บไว้ 2,000 เลยแล้วกันนะครับ ปลาตากแห้งรู้สึกจะเก็บได้นานนะ ไปเอาให้ทันนะ เสื้อกันหนาวอะ รู้สึกจะแย่ง กันซื้อมากเลย โอ้โห ส่งมากันเต็มเลยนะครับ ทั้งซื้อทั้งขาย โอเค ยังไงต่อ ป้าตรงนี้เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำไปก่อนเนาะ รู้สึกผมจะทำบ้านช่างไม้ไว้ตรงนี้ อันหนึ่ง ดูเหมือนตรงนี้จะว่างนะครับ ตรงนี้ว่างเดี๋ยวเราค่อยขยายไปแล้วกัน ผมคิดว่ามันน่าจะ เอามาไม่ทัน เอ้ย ได้ เอามาได้50นะครับ รีบมาซื้อเลยนะ เดี๋ยวดูหน่อยว่ามันมาซื้อทัน เขามาซื้อทันหรือเปล่านะครับ บาเล็กติดต่อเข้ามาอีกแล้ว เราจะไม่ขายอะไรให้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะขายปลาตากแห้งได้นะ ส่งปลาตากแห้งขายออกไปนะ ปีนี้เราได้ กำไรมา900กว่าละ ได้จากการ ขายไปเนาะ นี่กำลังขนผ้ามานะครับ แครี่ โอเค หมดภายในพริบตาแน่นอน หายไปละ โอเค เขาไปซื้อแล้วนะครับ เยี่ยมยอด ที่เหลือก็ผมจะพยายามดูตรงไหนมันขาดคนงานผมก็จะสร้างเพิ่มให้นะครับ อย่างแถวนี้ก็ยังขาดคนงานเยอะอยู่นะ บ้านหลังใหม่ๆเขาไปทำอะไรกัน ตกปลานะครับ นี่มันจะเติมให้เต็มเนาะ โอเค สร้างไวมากเลย เสร็จไปอีกหนึ่งหลังนะครับ แต่ผมว่าต้องสร้างเพิ่มอยู่ดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะขยายตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะครับ สร้างไว้แหละ เดี๋ยวให้เขา มาทำทีหลังเนาะ เอาวางแผนไว้ก่อน บ้านแถวนี้ผมจะให้เป็น ใหญ่ๆเลยนะ บ้านสวนใหญ่นะครับ โอเค สร้างไว้สักสองแล้วกัน สองหลังนะครับ สองหลังแล้วก็เดี๋ยวเราไป สร้าง หาที่สร้างบ้านฝั่งซ้ายเพิ่มเนาะ โอเค มันจะขยายได้อีกนะครับ คราวนี้ให้บ้านมาอยู่ฝั่งขวาบ้าง หลังข้างๆอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่หลังนี้จะให้อยู่ฝั่งขวา โอเค สองหลัง แล้วก็ เดี๋ยวผมจะวางบ้านเพิ่มบริเวณนี้เนาะ ตรงนี้ผมอาจจะทำเป็น ปศุสัตว์แห่งที่2ก็ได้นะ แล้วก็สร้างหมู่บ้านไว้ตรงนี้ แล้วก็สร้างฟาร์มนะครับ ตรงนั้นอาจจะ ค่อยๆขยายโดยการ วางบ้านช่างไม้ แล้วก็ให้เขาตัดต้นไม้ก่อนเนาะ แล้วก็ พอพื้นที่เคลียร์เราก็ ค่อยมาขยับขยายนะครับ ตรงนี้ยังต้องการคนอยู่เลย ทำสะพานไปได้ปะ แต่มันไม่น่าต้องทำก็ได้ ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ พื้นมันติดกันอยู่ โอเค ผมว่าผมจะทำหมู่บ้านตรงนี้ละ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำตลาดใหม่นะครับ เดี๋ยววางแผนเลยว่าเราจะทำเป็นวงกลมเหมือนตรงนู้นเนาะ เมืองนู้นอะ ทำเป็นวงกลมเลยนะครับ โอเค ผมก็วางบ้านแล้วก็วางตลาดไปนะครับ โอเค เราก็วางไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้ก็จะเพิ่มรายการสินค้า นี่เป็นร้านขายเนื้อไปเลย เรามีหลายเนื้อครับ เนื้อหมู เนื้อ วัว เนื้อแกะ แต่ตอนนี้ไม่มีเนื้อแกะอ๋อนี่ไง มีนะครับ แล้วก็ไขมันหมู จะมีคนมาทำงานไหม แต่ว่ามี labor รับ labor แล้ว จะเป็น พืชผักแล้วกัน แครอทนะครับ แล้วก็ แตงกวา มีอะไรอีก น้ำผึ้ง นม น้ำมันนะครับ น้ำมัน sunflower แล้วก็ อีกอันเอาอะไรดี ปลาตากแห้ง หรือว่า ไข่ไก่แล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ให้เป็น ผักเหมือนเดิม เป็นหอมใหญ่นะครับ potato ราสเบอร์รี่ แล้วก็มีอีกไหม รู้สึกจะไม่มี เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นแป้งแล้วกัน มันคือแป้งนะครับ มันคือแป้ง ปลาตากแห้งแล้วก็ใส่ปลาเข้าไป ใส่เนื้อไก่เข้าไป แล้วมีอะไรอีก นึกไม่ออกแล้ว บอกไม่ถูก น่าจะหมดนะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นเครื่องนุ่งห่มเนาะ ใส่เสื้อผ้าเข้าไป เสื้อกันหนาวแล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ฟืน ฟืนนี่สำคัญมากนะ อย่าลืม โอเค เพิ่มคนให้หมด เพราะฉะนั้นเราจะรับแต่ผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับ ไป รอบนี้คนก่อสร้างก็จะมาไกลเลยเนาะ ข้ามเกาะ เอ้ยไม่ใช่ ข้ามอันนี้มาเลย เดี๋ยวผมจะลากมาไว้ข้างหน้านะครับ มันจะได้เริ่มทำเลย โอเค ประมาณนี้เนาะ ตรงนู้นเดี๋ยวให้ช่างไม้เขาค่อยๆทยอยตัดไปนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยว รอดูชาวบ้านเขาทำก่อนเนาะ เอาละ ระหว่างที่รอก็ เสร็จไปประมาณ3หลังนะครับ ใช้เวลานานอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่ง นี้กันบ้าง รู้สึกเราจะ ปลูกครบรอบแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาดูกันนะครับ ว่ามันจะวนมาข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าวนมาก็จะดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องมาตั้งบ่อยๆ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เดือนเอพิวนะครับ เป็นฤดูปลูกของชาวบ้านแล้วนี่เขาก็จะเริ่มลงสวนนะครับ ลงแปลง อะไรเต็ม ขนแกะเต็มอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำลาย <laughs> ทำลายให้หมดนะครับ รู้สึกบ้านหลังนี้จะต้องการความช่วยเหลือเหรอ โอเค ช่วยเขาสักหน่อยนะครับ รู้สึกตรงนี้จะ ไม่มีคนทำงานเลย เดี๋ยวผมให้ค่าจ้างเขาสูงหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ใครติดต่อเข้ามา บาแลกเหรอ โอเค บาแลก ติดต่อเข้ามานะครับ ขายน้ำผึ้งได้ปะ ขายได้เนาะ ซันฟลาเวอร์ก็ น้ำมันก็ขายได้นะครับ ตากแห้งก็ขายได้ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน เงินเดือนนี้เราติดบวกอยู่นะครับ เฮ้ย มันก็สวยดีนะ ดูดิ <laughs> โอเค รู้สึกว่าฝั่งนี้จะต้องการฟืนเหรอครับ ฟืนอยู่หลังไหน หลังนี้วะ อ่ะ เขากำลังไปเอามาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ สร้างฟาร์มเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็สร้างหมู่บ้านไปก่อนเนาะ แต่มันจะไม่มีคนมาทำงานครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอ save ก่อนแป๊บนึง ต้องดูดีๆนะครับ งานไม่เดินหน้านี่แสดงว่าบั๊กแน่นอน แล้วก็โหลด แต่ก็ยังดีเนาะว่าที่เรามัน save แล้วโหลดแล้วมันก็หายนะครับ กลายเป็นปกติ นี่ โอเค ก็ยังชั่วหน่อย ดีนะที่มาดู ถ้าเห็นคนยืนค้างนี่แสดงว่ามันบั๊กนะครับ ยืนค้างตรงที่ทำงานอะ ทุกหลังมีเงิน 90 บวกนะครับ ที่ไม่เกิน100ก็เพราะเราเก็บภาษีคนรวยเยอะ หลังนี้ก็ ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ เก็บภาษีคนรวยช่วยคนจนช่วยๆกันเนาะ โอเคแล้วฟืนเมื่อไหร่จะได้ล่ะโอเคกำลังฟืนกำลังมานะครับ อุ้ยบั๊กอีกแล้วอ่ะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวขออีกทีนึงเนาะ เริ่มเกิด บั๊กเยอะแล้วนะครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้เอ้า เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมขอ auto save แล้วกัน เมื่อกี้ผม save ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมัน กลับมาอยู่ตรงนี้ล่ะ โหลด save ผิดอย่างนั้นเหรอ อ่ะ โอเค ดูซิจะหายไหม เราจะจับตาดูนะครับ ถ้าไม่หายก็คงต้องทำลายบ้านหลังนี้ทิ้ง ถ้ามันเป็นดำๆแสดงว่าเราเปิดไปกดให้มัน stop ไม่สร้างนะครับ ก็ต้องไปกด ให้มันสร้าง อ่ะหายบั๊กแล้ว เกือบไปนะครับ ใจหายใจคว่ำเลย ไหนดูซิว่าคนงานเราถึงไหนละ โอเค ขาดความหลากหลายทางอาหาร ก็มีขายเยอะอยู่เนาะ เขาคงซื้อกินกันนะครับ โอเค ระหว่างทางเราจะทำมาเป็นอะไรดี ปศุสัตว์ละกันนะครับ ระหว่างทางเนี่ย เราจะทำฟาร์มไว้ตรงโน้น แล้วก็ขยายหมู่บ้านไป ตลาดริมน้ำเราก็สวยดีเนาะมันอยู่ใกล้สะพานด้วย อาจจะทำหลอกๆเอาไว้นะครับตกแต่ง <laughs> ทำไว้แต่ไม่สร้างคนนะ ไว้ฝั่งดี ตะปูเริ่มขาดแคลนแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มเข้ามาครับผลิตไม่ทัน ผลิตไม่ทันเลย เดี๋ยวขอสั่งตะปูเพิ่มเข้ามาก่อนละกัน รู้สึก บาแลกจะมีเนาะ โอเคติดต่อไป โอ้ชาวบ้านเรา300มองหางานคนหนึ่ง น่าจะตรงนี้ปะที่มองหางาน ตรงไหนไม่รู้นะครับที่เขามองหางาน เดี๋ยวเราจะสร้าง ให้เขาหน่อย อ่ะถึงบ้านแรกแล้วเนาะ ซื้อตะปูมาหน่อย 1,900โอเค ไหนๆก็ติดต่อแล้วมีอะไรขายเขาได้บ้างไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งขายไป บริเวณนี้ก็เดี๋ยวรอตะปูมันจะช้าหน่อยเนาะ ว้าว สวยเหมือนกันนะครับ เหมือนตลาดริมคลองอ่ะ ก็จะมีเรือ แต่นี่เป็นเรือหาปลาเนาะ ก็จินตนาการซะว่าเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.